วันนี้ก็เป็น vlog แรกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์กินอาหารอินเดียกันครั้งแรกกันที่พัทยา มาดูกันว่าเราจะ เลี่ยนหรือจะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถึงร้านแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่คือเมนู ถามว่าสั่งยังไงก็สั่งไม่เป็นเพราะว่างงเหมือนกันค่ะ ไม่เคยทาน แล้วก็ไปสแกนดูนะคะนี่ค่ะ ส่วนใหญ่จะมีเป็นแบบชาวต่างชาตินะ นี่นะคะ แล้วก็อันแรกก็มาถึงแล้ว อันนี้อะไรนะ อืม นัน อืม แล้วก็เป็น อันนี้เป็น appetizer แล้วก็มีอันนี้ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันแรกมาแล้วนี่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเคียง อืม อ๋อ นี่น่าจะเป็นหอมแดงนะ หอมหอมหอมแดงหรือกระเทียมนั่นแหละ อุ้ย แล้วก็มีเป็น ซอสโยเกิร์ต เนี่ยค่ะ เป็นครั้งแรกในการกิน จะลองกินดู กินยังไงวะเนี่ย ใช้มือ
อันนั้นมันนมนมนะ
ฮะ
อันนั้นมันกลิ่นนมนม
นมนมมาเยอะไปไหม
กลิ่นมันเยอะเกิน
อึ้งเลยค่ะ คำแรกก็คืออึ้ง
ไอ้ฝั่งนั้นโอเคฝั่งนี้โอเค
วันนี้เดี๋ยวลองดูอันนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง
อืม
คำแรกคืออึ้งมาก
อันนี้โอเค
อันนี้เอา อันนี้อร่อยแบบ
อืม
หอมหอมแบบเหมือนแกงกะหรี่ แต่ก็งงๆนิดนึง
แล้วก็มีซีฟู้ด
อันนี้ก็จะเป็นแบบซีฟู้ดที่สั่งมา นี่ค่ะ ดูว่ามันจะอึ้งไหม อันก็ซีฟู้ดแต่แบบ ถ้าตัวเนี้ยจะหวาน ตัวเนี้ยจะหวานหน่อย แต่ว่าก็แบบกลิ่นกะเลียงกะหรี่อะไร ก็มีพวกผักดอง อืม อืม ก็คือ ทานแล้วก็งงเนาะไม่เคยทาน เดี๋ยวไปดูว่าต่อไปจะมีอะไรกัน นี้มาเพิ่มนะคะนี่ค่ะก็จะมี ตัวนี้เป็นอะไรนะ เป็นเข็มข้าวเนาะ
ข้าวหมก
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ
ปลา
อันนี้เป็นเป็นข้าวหมกปลาค่ะแล้วก็มีแป้งแป้งนันใช่ปะ
แป้งนันกระเทียม
แป้งนันกระเทียมนะคะอันนี้เนาะ ก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืมแบบว่าคือน่ากินมากแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ลองดูกันนะคะ นี่นะคะอันนี้เนาะ อืม ก็มีเป็นข้าวนี่นะคะข้าว ก็มีเป็นตัวนี้ก็เป็นแป้งอันนี้เป็นปลานะคะ นี่นะคะแล้วก็อันนี้มีอันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ ค่ะ เขาเปิดมา
สี่สิบ
สี่สิบปีแล้วนะคะนี่
คุณแม่ก็เปิด
นี่เปิดด้วย นี่ค่ะเป็นครั้งแรกที่มากิน นะคะ อะไรนะไก่ปะ
น่าจะมาซาล่า
มาซาล่า
เชฟมาซาล่า
มาซาล่า แกง
อืม
ก็ใส่แกงแล้วก็เอาขนมปังจิ้ม
ใส่ ปังจิ้ม
อ๋อ
นะครับแล้วก็นี่ข้าวหมกนะฮะก็
อืม ข้าวหมก
ทำเหมือนข้าวธรรมดาเราเนี่ย
อืม เดี๋ยวลองดูกันนะคะนะคะวิธีทาน
หลากหลาย
ได้รับเกียรติจากเจ้าของร้านมาทำให้ดูเลยนะคะ
แล้วก็จิ้มจิ้มมันหน่อย
อืม
อืม อืม
อ๋อแล้วเราก็ทานคู่กับไก่
อืม
นี่นะคะกะหรี่
ด้วยความชอบทานอาหาร
ตัวเด็ดตัวนี้
ชอบอาหารร้าน
มาเลยภาษาอะไรแล้วสิ
นี่ค่ะกะหรี่ปั๊บ อืม
คืออาหารอินเดียมันจะดีสำหรับสุขภาพด้วย
แล้วก็
เราใช้สมุนไพรใช้ spices เยอะ
อืมทานคู่กับซอสนี้นะคะ
ที่เราเอามาทำเป็นซอสเป็น
อืม อืม
ใช่อ่า
อาหารใช่ไหมครับ
แล้วทำในแกงใช้
แล้วก็มีไก่ย่างอินเดีย นี่ค่ะ อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นคนสูงอายุ
นะ
คนสูงอายุจะเสียเยอะ
ครับ
น่ากินมาก เราจะมาลองชาอินเดียกันนะ
ยาตัวนี้ที่เขาพูดนะจะมี antioxidant ที่จะทำให้เป็นมะเร็งยากมากเลย
อืม เป็นการมาทานอาหารอินเดียที่ ครั้งแรกที่ประทับใจที่สุดนะคะ เพราะว่า จอส่วนตัวคิดว่ามันจะเลี่ยนเนาะ จริงๆแล้วคือไม่เลี่ยนแล้วคือ เอ่อ ได้มีโอกาสทานเนื้อแกะ เนาะเป็น โรตีเนื้อแกะเลยสักอย่างคืออร่อยมากปกติไม่ทานแกะ
ก็คืออร่อยและเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารที่อร่อยและสวยค่ะ ใครไปแถวพัทยาอย่าลืมไปลองแวะทานดูนะคะ บรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ เปิดประสบการณ์การอินเดียใหม่ไปอินเดียทริปไม่ไกลแค่พัทยาค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแตมจะพาไปทานอะไรไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวไปรอติดตามกันค่ะ